การอินฟิวผักสมุนไพร เรามีวิธีการทำอย่างไร และเราจะรู้ได้ยังไงว่าผักชนิดไหนสมุนไพรชนิดไหน อินฟิวด้วยวิธีนั้น เรามีหลักการสังเกตได้อย่างไร ตามมาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ Krusu นะคะ สุพรรณบดีศิลารัตน์ค่ะ ครูอยู่ในกลุ่มเรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่อง infuse เรา infuse ผักสมุนไพรในการมาทำสบู่หรือผลิตภัณฑ์นะคะ infuse นี่คืออะไร infuse นี่คือการแช่นั่นเอง ในการทำผลิตภัณฑ์นะคะ เราจะแบ่งการ infuse เป็น 3 อย่าง อย่างแรกเราสกัดด้วยน้ำ สกัดด้วยน้ำเนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ทำโดยการนำเอาสมุนไพรมาแช่ในน้ำ ในกรณีเป็นของสดนะคะ เราจะปั่น แล้วกรองเอากากออก ในกรณีเป็นของแห้ง เราต้องมาบดให้เป็นผงก่อน แล้วก็ค่อยมาแช่ในน้ำ ทิ้งไว้จนน้ำเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้น แต่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสกัด เราสามารถให้ความร้อนช่วยได้ โดยการตุ๋น ตุ๋นชื่อบอกอยู่แล้วว่าใช้ไฟอ่อน เราจะตุ๋นไฟอ่อนในหม้อตุ๋นนี่ประมาณ 10 ชั่วโมง หรือเรานึกถึงภาพเราต้มยาหม้อ เราจะไม่ใช้ไฟแรง เราจะตุ๋นนานมากจากน้ำ2ถ้วยเหลือถ้วยหนึ่งต่อไปนะคะ ลองสังเกตเราเวลาทำต้มยำ การทำต้มยำเนี่ย เรามีอะไรบ้าง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เราจะไม่ใส่ทั้งท่อนใหญ่ๆ เราจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็ก หรือตะไคร้อาจจะมาทุบ ข่าเราก็อาจจะทุบ ใบมะกรูดอาจจะฉีก เห็นไหมคะ เราต้องซอยเขาเป็นชิ้นเล็กลง และเราก็มาแช่ในน้ำต้มยำ เสร็จแล้วเราก็เปิดไฟ เคี่ยวเขาให้สมุนไพรถูกความร้อนจากน้ำ อันดับแรกเลย เราจะได้กลิ่นสมุนไพรจะออกมาละ และสังเกตดูไหมคะ เวลาเรากินน้ำเนี่ย น้ำต้มยำเนี่ย มันจะมีกลิ่นน้ำมันหอมระเหยออกมา เนี่ยค่ะ แสดงว่าสารสำคัญสามารถออกมาได้ในน้ำที่ถูกความร้อน ถ้าเป็นภาษาอย่างเราเรียกว่านี่คือการอินฟิวแบบหนึ่ง การชงกาแฟสด สังเกตไหมคะ เม็ดกาแฟเนี่ยเขาจะคั่วก่อน คั่วให้กลิ่นอโรมาเขาออกมา แล้วยังไงเขาบดใช่ไหมคะ บดให้เป็นละเอียด เสร็จแล้วก็ถึงจะนำมาชง ตอนชง เราจะใช้น้ำร้อนชง อาจจะด้วยการดริปกาแฟ ค่อยๆให้กาแฟไหลในพวยกาเล็กๆ ให้น้ำเนี่ยสกัดกลิ่นและรสชาติออกมา เราจะเห็นว่า ได้ทั้งสีและกลิ่น เหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นเครื่องกาแฟสด เวลาเปิดประตูร้านกาแฟสดเข้าไปเนี่ย เราจะหอมกาแฟ ทำให้ เราอยากดื่ม เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าความร้อนกับไอ้น้ำ เขาสามารถสกัดสารสำคัญออกมาได้ การชงกาแฟนี่ก็คือเป็นการอินฟิวในน้ำนั่นเอง เคยชงชาทานไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นชาจีน ชาเขียว ชาผลไม้เหมือนกันค่ะ ชาเนี่ยเขาจะไม่ใส่เป็นใบใหญ่ๆ เขาต้องบด หรือว่าทำให้เป็นชิ้นเล็ก แล้วชาที่จะหอมเนี่ยเขาต้องไปคั่วด้วยไฟอ่อน อย่างชาอู่หลงหรืออะไรเนี่ยนะคะ เขาจะเด็ดประมาณยอดที่3 เก็บตอนเช้า เพื่อให้ได้รสชาติและกลิ่นที่ดี และเขาจะมาตากแดด ถ้าไม่ตากแดดเขาจะคั่วด้วยไฟอ่อนๆ หรือสีเริ่มเปลี่ยนนิดๆ เข้าหลักการเลยค่ะ แล้วเวลาชงทำยังไง เราก็จะใช้น้ำร้อนเทใส่ แล้วแช่เขาไว้ประมาณ 15 นาทีถึงจะเอามาดื่ม เพราะนั้นเราเลยรู้ว่าอย่างน้อยการชงชาต้องให้เวลาเขานิดหนึ่ง ต้องมีความร้อนและเราต้องแช่เขา เราถึงจะได้สารสำคัญเขาออกมา ทุกชนิดนะคะ ชามาเรื่องผักผลไม้บ้าง ผักผลไม้เนี่ย ทำไมเราถึงเรียกว่าอินฟิวในน้ำ ก็คือเราทานผลไม้ใช่ไหมคะ สมมติน้ำแอปเปิลหรือน้ำแครอท เราจะเห็นว่าเขาจะปั่นให้เล็ก แล้วกรองออกมาเหมือนเครื่องสกัดน้ำผลไม้อะค่ะ เขาจะปั่นด้วยน้ำแล้วก็พอกรองมาเสร็จ ถึงจะเอาน้ำนั้น มาชงให้เราดื่ม แสดงว่าผักหรือผลไม้เหล่านั้นละลายได้ดีในน้ำ และเราถึงจะเอาน้ำนั้นมาทำสบู่ ผลไม้ส่วนมากก็จะมีพวกแครอท แอปเปิ้ล อะโวคาโด มัน มะละกอ ว่านหางจระเข้ ผักที่เป็นหัว มีพืช มีเนื้อ มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวตอนท้ายๆคลิปเราถึงจะบอกว่าให้สังเกตจากอะไรนะคะ ส่วนสมุนไพรต่างประเทศนะคะ เช่น เรามีใบโรสแมรี่ มิ้นท์ หูเสือ หูเสือเป็นมิ้นท์ชนิดหนึ่ง ใช่ไหมคะ เราสามารถ แช่เขาในน้ำร้อน หรือเราอาจจะทำเป็นน้ำไฮโดรซอลจากการกลั่น แล้วเราก็ได้น้ำเหล่านั้นออกมา เอามาทำสบู่ อันนี้เราใช้น้ำไฮโดรซอลหรือการกลั่นได้นะคะ อินฟิ้วส์อย่างที่2นะคะ การ อินฟิ้วส์ด้วยน้ำมัน น้ำมันในที่นี้นะคะ อยู่ที่ว่าเราจะใช้น้ำมันอะไรมาทำผลิตภัณฑ์นั้น อย่างในการทำสบู่เราอาจจะ อินฟิ้วส์ใน น้ำมันอ่อน เช่นน้ำมันทานตะวัน น้ำมันมะกอก น้ำมันคาโนล่า เรามีวิธีการคือ เราจะแช่สมุนไพรในขวดโหล โดยและเทน้ำมันให้ท่วม นำไปตากแดด เรามีสัดส่วนนะคะ ว่าเราจะใช้ยังไง ถ้าเป็นของสด เราจะใช้ประมาณ 3 เท่า ถ้าเป็นของแห้ง เราใช้ 5 เท่า แต่ถ้าไม่คิดมากนะคะ เทให้ท่วมมาค่ะ แล้วเราก็นำไปตากแดด เก็บเข้ามาก็เขย่าเขย่าหน่อย วันรุ่งขึ้นก็ไปตากแดด แล้วเรากรองออกมาใช้ แต่ถ้าไม่อยากเสียเวลานะคะ ตุ๋นเลยค่ะ ตุ๋นไฟอ่อน เช่นเดียวกันเราก็ตุ๋น 10 ชั่วโมง ตุ๋นไปเรื่อยๆ ตุ๋นลืม และเราก็กรองออกมาใช้ เคยไปทานก๋วยเตี๋ยวกันไหมคะ ทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต้องมีเครื่องปรุง ใช่ไหมคะ ที่เครื่องปรุงก็จะมีอะไร น้ำตาล น้ำส้ม พริกป่น แต่บางร้านนะคะ ร้านที่ขายดีๆเนี่ย เขาจะมีพริกป่นแบบผัดในน้ำมัน แล้วก็ จะเผ็ดด้วย ตรงป้ายข้างร้านเขาจะบอกไว้เลยว่าโปรดชิมก่อนปรุง พริกร้านเราเผ็ดมาก ให้รู้ไว้เลยว่า พริกที่แยกออกมาเนี่ยที่เผ็ดเนี่ยเพราะอะไร เพราะเขาจะเอาพริกเหล่านี้ ไปทอดก่อน แล้วก็มาปั่นแล้วแช่ในน้ำมัน แสดงให้เห็นว่าสารสำคัญไคเทปซินในพริกเนี่ยออกมาก จากการสกัดด้วยน้ำมันและจากการให้ความร้อน เนี่ยค่ะเราสังเกตง่ายๆอย่างนี้ วิธีสุดท้ายที่เรานิยมทำกันนะคะ คือการสกัดด้วยแอลกอฮอล์ ที่นิยมนะคะ แอลกอฮอล์นี่เราใช้ 95% ขึ้นไป เอทิลแอลกอฮอล์นะคะ เอทหรืออีทที่แปลว่ากิน อย่าเอาเมทิลนะคะ เหมือนกัน แอลกอฮอล์นี่ก็คือถ้าเป็นสมุนไพรสดนะคะ เราปั่นให้เล็กสักหน่อย หั่นให้เล็กซอยให้เล็กก็ได้ค่ะ 3 ส่วน แช่ไว้เลยนะคะ ถ้าเป็นสมุนไพรก็ 5 ส่วน แช่ไว้สัก 4-6 อาทิตย์ และเราค่อยกรองออกมาใช้ นะคะ สารสำคัญจะออกมาในแอลกอฮอล์ส่วนมากการสกัดด้วยแอลกอฮอล์เนี่ย จะออกได้ดีในแอลกอฮอล์ค่ะ เราสรุปอย่างนี้นะคะ สมุนไพรหรือ พืชผักที่เรานำมาทำผลิตภัณฑ์เนี่ย จะสกัดด้วยวิธีไหน เราต้องมีความเข้าใจเขานิดนึงว่า เขาละลายได้ดีในอะไร ถ้าละลายได้ดีในน้ำเราก็สกัดด้วยน้ำถ้าละลายได้ดีในน้ำมัน ก็สกัดในน้ำมัน แต่ที่ดีที่สุดเนี่ยส่วนมากในแอลกอฮอล์จะออกหมดทั้งสีทั้งคุณสมบัติ แต่ถ้านึกไม่ออกจริงๆแล้วก็ นึกถึงภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยเขาทำกันมาหลายรุ่นแล้ว เราก๊อปปี้ได้เลยค่ะว่ารุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราสกัด กันโดยวิธีไหน เหมือนต้มยาหม้อต้มน้ำมันนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะลองสังเกตง่ายๆ และเราทำตามเขาเลยค่ะ ถ้าไม่อยากลองผิดลองถูกนะคะหรือขาดความมั่นใจลอง add ไลน์ add Krusu หรือ add เข้ากลุ่มเรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณบดี เข้ามาสอบถามพูดคุยกันนะคะ ครูมีกลุ่มเรียนรองรับ หรือว่าถ้าต้องการซื้อผลิตภัณฑ์ถามหลักสูตรคอร์สเรียน ทักเข้าไปในเพจ โรงงานผลิตสบู่ สร้างแบรนด์ by Krusu เดี๋ยวเราจะมีลิงก์ขึ้นนะคะเข้ามาสอบถามกันได้ ครูรับรองว่า ทุกคนที่เรียนไปแล้วเนี่ยสามารถทำสบู่ได้ทุกคนและสอบถามได้ทุกคน พบกันใหม่ episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ